พลายหนุ่มรูปงาม ช้างป่าวัยหนุ่มเพิ่งถูกขับออกมาจากโขลงเมื่อย่างเข้าสู่วัยหนุ่ม ชีวิตและเรื่องราวในอนาคตต้องเรียนรู้การใช้ชีวิตทุกอย่างอย่างเดียวดาย ท่ามกลางความคิดถึงของโขลงและความทรงจำในวัยเด็กที่อบอุ่น ภาพป่าเขาในยามเย็น เสียงฝีเท้าของช้างและก็เสียงฝนโปรยเบาๆ พลายหนุ่มยืนมองโขลงใหญ่ที่เคยเป็นครอบครัวของเขากำลังเดินห่างออกไป
ขับอีก
ตัวเมื่อกี้เปล่าพี่อ้วน
เออเหมือนเล็กนิดเดียวเองมันเล็กน่ะ
เฮ้ยเป็นไรเปล่าไปดูดิ
ไปดูใกล้เอ๊ะมันแรงเหมือนมันไม่ค่อยดีมันไม่เข้าฝูงเขาอ่ะ ติดเชื้อแอนแท็กมาแอนแท็กมาเปล่า
มันก็ว่าไปวัน
ขับเรือขับเรือขับเรือขับเลย
ไหนไปดูสิลูก ดูรอบๆด้วยนะจ๊ะ เป็นอะไรหรือเปล่า
ขับไปขับไปขับไปอีกอีก
ไม่ใช่ไปอีกไปอีก
จ่ายไปอีกไปเรื่อย เดินตรงไปเดินตรงไป ขับตรงไปขับตรงไป
ปกติไหม มีงาป่ะดูดิมีงาป่ะ
ไม่มี
อ้าวมันกำลังจะโดน เนี่ยมันอยู่ ริมโขงเมื่อวาน
ตัวเมื่อกี้นี่แหละ
ไม่ใช่เมื่อวานนะมันอยู่รอบนอกโขง
ไม่เมื่อกี้นะมันเมื่อกี้มันมีตัวหนึ่งมันเดินอยู่
เมื่อวานนะพี่เห็นมันอยู่นอกโขงอยู่ตัวเนี้ย
มี
เดินปกติใช่ไหม
มาพี่มาพี่มาพี่
พี่ลูก แอบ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 
วิ่งมาพี่วิ่งมาพี่เขาถ่ายรูปแน่
ไปตามเข้าไป
เหมือนกำลังจะเป็นหนุ่มอ่ะ
ที่ทั่วหมาเห่าหรือมั้งเนี่ย
ที่พี่ถามว่าให้ดูว่ามีงาเปล่าวะถ้ามีงา
เหมือนหมาจริง <laughs> ไม่เห็นเป็นช้างก็คิดว่าหมานั่นแหละ
เป็นช้างอะไรทำไมร้องเหมือนหมา
เอ้ยช้างกับหมาน่ะ ฮะ เป็นช้างหรือเป็นหมา
ไม่ตอบ ไอ้ตอบเว้ย
ตอบเลย ถามว่าเป็นช้างหรือเป็นหมาร้องอ่ะ
ร้องหาของใหญ่เลย
ช้างก็ร้องกันแบบนี้เหรอ
ตื่นสายอะ
หูไปตั้งกิโลแล้วมันอะไรเนี่ยมันเงี้ยๆอยู่นี่เนี่ย
ไอตัวนี้ที่ว่าที่มันเดินข้ามแล้วมันข้ามไปตัวเดียวอะพี่
ใช่ใช่ที่ว่ายน้ำเข้ามาหาโขงอะ แล้วมันจะอยู่ริมโขงอยู่ตลอดเวลาเลยนะ
ก็เตะออกดิ
เริ่มจะเตะออกแล้วนะ
เราเคยวิ่งเล่น เราเคยหยอกล้อกับเพื่อนๆในโขลงใหญ่ ชีวิตเคยมีความอบอุ่น มีแม่คอยดูแลทุกวัน ตลอดเวลาเคยเดินเคียงข้างกับครอบครัว วันนี้เปลี่ยนไปแล้ว โขลงไม่มีที่ว่างให้เราอีกต่อไปแล้วจริงหรอ โขลงช้างค่อยๆหายลับเข้าไปในป่า พลายหนุ่มยืนมองจนทุกอย่างกลายเป็นความมืดมิด เขาค่อยๆก้าวเท้าออกไป เสียงฝีเท้าของเขาโดดเดี่ยวและก็หนักอึ้ง ทุกอย่างอยู่ในความเงียบสงัด พลายหนุ่มเดินลุยป่าไปเพียงลำพัง ดวงจันทร์ส่องแสงผ่านใบไม้ที่หนาทึบ เขาหยุดที่ลำธารเล็กๆจ้องมองเงาสะท้อนของตัวเองในน้ำ เราเกิดมาเป็นช้างป่า โชคชะตากำหนดให้เราเป็นพลาย แต่ทำไมพลายต้องโดดเดี่ยว หรือชีวิตนี้มีใครกำหนดไว้ให้เราแล้ว พลายหนุ่มหยุดยืนอยู่ตรงนั้น จมอยู่ในความคิดถึงช่วงเวลาที่เขายังเป็นลูกช้าง แม่ของเขาเอางวงกอดรัดไว้ในยามค่ำคืน คิดถึงสายสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง และคิดถึงความรักที่เขาเคยมี เสียงหัวเราะของพลายหนุ่มกับแม่ดังก้องในหัวตอนที่พลายหนุ่มปีนขึ้นไปเกลือกกลิ้งบนตัวของแม่ ภาพตอนที่พลายหนุ่มลื่นล้มลงไปนอนในกองโคลน แม่วิ่งเข้าไปหาพร้อมกับเสียงกรีดร้องอย่างตกใจด้วยความเป็นห่วงเขา เสียงแม่ช้างดังขึ้นมาท่ามกลางความเงียบเป็นช่วงเวลาที่บีบคั้นหัวใจของเขา ลูกเอ๋ย เมื่อเจ้าโตขึ้นแล้ว ถึงเวลาแล้วที่เจ้าจะต้องออกไปเผชิญโลกกว้างเพียงลำพัง จงก้าวข้ามความน่ากลัวอย่างทรนง ไปสร้างครอบครัวใหม่ของเจ้า ให้เหมือนที่ครอบครัวของเราเคยมี ลูกจะอยู่ในใจแม่เสมอ และแม่ก็อยู่ในหัวใจของเจ้าเสมอ ทุกครั้งที่เจ้าเหงา คิดถึงแม่นะลูก จำไว้ว่าความรักแม่ไม่เคยจากไปไหน ภาพสุดท้ายในคืนนั้น พลายหนุ่มนอนยิ้มอย่างอบอุ่น รุ่งสาง พลายหนุ่มตื่นขึ้นมาท่ามกลางแสงแดดอ่อนๆของเช้าวันใหม่ เขายืนมองไปข้างหน้า สายลมพัดเบาๆผ่านใบไม้และท้องฟ้าเปิดกว้าง ทุกอย่างสดใสมากขึ้น แม้เส้นทางนี้จะยากลำบาก แต่เราคือผู้ลิขิตการเดินทางของเราเอง ความรักที่แม่และโขลงเคยให้ จะเป็นพลังให้เราก้าวต่อไป เราต้องทำให้ได้ พลายหนุ่มเดินไปข้างหน้า การก้าวเดินครั้งนี้เต็มไปด้วยความมั่นใจและก็เข้มแข็ง แม้ว่าเขาจะเดินเพียงลำพัง แต่ก็ยังคงรู้สึกถึงการเชื่อมโยงกับครอบครัวในจิตใจ ช้างถูกขับออกมาจากโขลงทุกอย่างเกิดขึ้นจากธรรมชาติกำหนดไว้ครับ เงื่อนไขส่วนหนึ่งของการขับออกจากโขลงก็น่าจะเป็นเงื่อนไขทางพันธุกรรม ซึ่งทางการแพทย์เขาระบุไว้ครับว่าเป็นการป้องกันเลือดชิดอีกทางหนึ่งของสัตว์ป่าประเภทนี้ครับ แต่ว่าความจริงมันถูกต้องไหมคำตอบนี้เนี่ย ช้างเขารู้ครับ แต่ว่ามนุษย์อย่างเราไม่รู้ครับ ขอบคุณทุกการดูแลครับ